สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หมวยจะมาชวนพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลายดอกกุหลาบซ้อนค่ะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สวยงามน่ารักมากๆเลย แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ เป็นลายกุหลาบที่พับง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะ มือใหม่ทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตา TW ค่ะ จะเป็นแบบกากเพชรขาวนะคะ 12 มิลเบอร์ 2 ค่ะ กรรไกรไม้บรรทัด เหรียญบาท ส่วนอันนี้กรรไกรซิกแซกค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมด 4 เส้นนะคะเพื่อนๆ ความยาวค่ะ 40 เซนค่ะ แล้วทำการตัดปลายนะคะ 2 ฝั่งแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะจับด้านหนึ่งให้เสมอกันแบบนี้ แล้วพับลงมานะคะ เที่ยวนี้เราให้พับ 11 เซนค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะ เดี๋ยวขอวัดนิดนึง 11 เซนค่ะ แบบนี้นะ ได้ 11 เซนแล้ว เราจะกดบีบตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่รอยพับนะคะ ให้เป็นรอยเลยนะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นฐานสีกัน โดยที่เราจะให้เส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ตัวกากเพชรจะอยู่ด้านนอก สีพื้นจะอยู่ด้านในนะคะ มาขึ้นฐานสีกันนะ เส้นที่1นะคะ เราจะถือไว้ลักษณะนี้ เส้นที่2ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่1เลยค่ะ แบบนี้นะ เส้นที่3ค่ะ คล้องจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ เส้นที่4ค่ะ เราจะสอดผ่านช่องของเส้นที่1นะ ให้ออกมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำปลายของเส้นที่3วกออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่4นะคะ กลับเข้าไปให้ชิดเลยค่ะ พร้อมกับดึงเส้นที่1ตามลงมา พอได้แบบนี้แล้วเราจะเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางเลยนะ แล้วทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้ริบบิ้นทั้ง4มุมนะคะ เราจะเริ่มจากทางด้านขวาก่อนให้พับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ด้านซ้ายพับมาทางด้านขวา ด้านบนนะคะ เวลาเราพับนะคะ เราจะมาสอดตรงนี้นะ แบบนี้ค่ะ เราจะพับสอดแบบนี้นะ แล้วก็ดึงค่ะ กดบีบให้กระชับเล็กน้อยค่ะ พอได้ออกมาแบบนี้แล้ว เราจะพลิกกลับด้าน เราจะทำการนะคะ ล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4มุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มจากทางด้านบน พับสอดลงมาเลยค่ะ ตรงนี้กดนิดนึง กันริบบิ้นสไลด์ออกนะ หมุนค่ะ พับแบบนี้ทั้ง4มุมเลยนะ เส้นที่3ค่ะ เส้นสุดท้าย พอได้แบบนี้แล้วกดอีกนิดนึง แบบนี้นะ ต่อมานะเราจะพลิกกลับด้านค่ะตอนนี้เราจะมาเริ่มขึ้นมาทำกีบนะคะกีบขั้นแรกละ เราจะเริ่มจากทางด้านบนก่อนนะคะ จับริบบิ้นพลิกมาทางด้านขวาแบบนี้นะ จับริบบิ้นมาด้านขวานะคะให้ออกมาด้านหน้าแบบนี้นะ ปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างนะคะปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะมาสอดด้านข้างตัวเขาเองนะตรงนี้นะ ริบบิ้นออกมาตรงกลางนะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หมุนค่ะ เก็บริบบิ้น ริบบิ้นด้านบนค่ะพลิกมาทางด้านขวา ปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างแล้วมาสอดด้านข้างค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ เส้นที่2แล้วนะคะ หมุนค่ะ ริบบิ้นนะคะ ด้านบนนะจับบิดมาทางด้านขวา ปลายโค้งลงด้านล่างแล้วมาสอดด้านข้างค่ะ เส้นที่3แล้วนะ หมุนค่ะ ตอนนี้เส้นที่4นะคะจะมีอยู่2เส้นนะให้เรานำเส้นบนลงมาพับเก็บไว้ก่อนเราจะใช้เส้นนี้นะ จับริบบิ้นพลิกมาทางด้านขวา ปลายโค้งลงด้านล่างแล้วมาสอดด้านข้างค่ะ แล้วค่อยๆดึงนะ ตอนนี้เราได้ออกมาทั้ง4มุมแล้วนะคะก็หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตรงเกสรนะคะดอกกุหลาบกันนะ ตรงกลางนี้เลยค่ะตรงกลางนี้นะ ให้เรานะคะถือนะลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะนำนะคะเส้นทางซ้ายยกขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วเราจะไล่จากซ้ายเป็นเส้นที่1ข้างล่างเป็นเส้นที่2ด้านขวาเป็นเส้นที่3ด้านบนเป็นเส้นที่4นะคะเราจะไล่แบบนี้นะ เริ่มจากทางด้านซ้ายเราจะจับยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วด้านล่างเราจะเอาขึ้นมาทับเลยค่ะแบบนี้ ต่อไปทางขวาก็มาทับ ขึ้นไปอีก สุดท้ายนะคะเส้นด้านบนอยู่ข้างนี้นะเราจะค่อยๆเบี่ยงเขาค่ะแล้วก็เอาขึ้นมาทับ เป็นลักษณะนี้นะเบี่ยงขึ้นมาทับเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะนำมือขวานะคะมาจับตรงนี้แทนมาจับตรงจุดนี้แทนนะคะแล้วค่อยๆรวบให้อยู่ในระนาบเดียวกัน รวบริบบิ้นนะคะค่อยๆรวบแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะหมุนนะคะหมุนตรงฐานเนี่ย หนึ่งรอบนะคะเพื่อนๆแต่เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะหนึ่งรอบเราจะดูยังไงว่าครบรอบหรือยังให้เราสังเกตนะคะตรงเนี้ยจะมีปลายริบบิ้นด้านบนอยู่เห็นไหมคะปลายริบบิ้นด้านบนเราจะทำการนะคะพับนิดนึงให้เป็นสัญลักษณ์ไว้ว่า เดี๋ยวเราหมุนหนึ่งรอบเนี่ยเราจะมาเจอจุดนี้นะ แต่เนี่ยเวลาเราหมุนนะคะมือขวาเราก็จะถือหมุนลงมือซ้ายเราก็จะหมุนลงนะคะแบบนี้นะ ไปเลยค่ะหมุนแล้วนะ ค่อยๆนะคะไปเรื่อยๆนะหมุนลงไปเรื่อยๆนิ้วโป้งเราประคองตรงมุมด้านบนไว้ได้นะ ตอนนี้เห็นไหมคะเราก็จะมาเจอสัญลักษณ์เราละเนี่ยสัญลักษณ์ที่เราทำไว้นะคะแปลว่าเราครบนะคะหนึ่งรอบแล้วนะ ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราจะเอาริบบิ้นนะคะไปฝากไว้มือซ้ายก่อนแบบนี้นะคะฝากไว้แล้วนำเส้นบนนะคะที่อยู่เส้นบนจับออกมาค่ะ แบบนี้นะ เราจะถือตามแนวริบบิ้นแบบนี้ แล้วพับริบบิ้นไปทางด้านหลังนะคะ ริบบิ้นแบบนี้นะตามแนว แล้วก็บิดไปทางด้านหลังนะคะแล้วก็นำมาสอดจุดสอดนะคะก็จะเป็นจุดเดียวกับที่เป็นแนวริบบิ้นตรงลงมาตรงนี้จะมีจุดสอดนะคะ เราก็จะมาสอดเลยค่ะ แบบนี้นะ สอดตรงๆลงมาแบบนี้เลยนะคะเห็นไหม แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เราจะไม่ให้เขาดึงแน่นนะให้เขาดึงแบบมีลักษณะการโค้งอยู่นะแบบนี้นะคะประมาณนี้นะเราจะไม่ดึงให้ตรงเรียบเลยนะเสร็จแล้วเราจะจับ อย่างนี้ แล้วก็หมุนมาทางขวาทีหนึ่งอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเอาริบบิ้นไปฝากไว้เหมือนเดิมแล้วนำเส้นบนค่ะ หยิบออกมา เราจะจับริบบิ้นตามแนวค่ะแล้วบิดปลายริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วก็สอดค่ะจุดสอดตรงนี้นะเห็นไหมคะเนี่ย ริบบิ้นปลายริบบิ้น มีกลีบที่เราทำรอบแรกแล้วก็ตรงนี้จะมีช่องสามเหลี่ยม แล้วก็สอดตรงๆลงไปเลยค่ะ ค่อยๆดึงนะ จะได้แบบนี้นะกลีบที่สองแล้วนะคะ แล้วเราก็จับอย่างนี้นะคะ หมุนมาทางขวา แล้วก็เอาริบบิ้นไปฝากไว้ นำริบบิ้นที่อยู่ด้านบนค่ะ จับมาตามแนวนะ ปลายริบบิ้นพลิกไปทางด้านหลังแล้วก็สอดค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่3แล้วนะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นนะคะหมุนมาค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นตามแนวพับริบบิ้นไปทางด้านหลังแล้วสอดค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆดูว่ากีบไหนอาจจะไม่เสมอกับเพื่อนๆนะเราก็จะดึงเขาอีกนิดนึง แบบนี้นะเราจะขอดึงเพิ่มอีกนิดนึงให้เขาเสมอกันนะคะทั้ง4มุมนะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำกีบชั้นที่2นะคะ เราจะเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อน ริบบิ้นนะคะจับพลิกไปทางด้านหลัง นะคะเสร็จแล้วเราจะพลิกไปทางด้านหลังอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่2แล้วก็สอดเวลาสอดใต้กีบตรงนี้เลยนะคะ จุดเดียวกันค่ะ เราจะสอดซ้อนลงไปเลยนะคะ แล้วค่อยๆดึง ก็ตกแต่งไปด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมคะเราจะเห็นกีบซ้อนเขา2กีบแล้วนะเราจะทำแบบนี้นะ หมุนค่ะ ริบบิ้นด้านซ้ายจับไปทางด้านหลังนะคะมานะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นเราก็พับไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สอดค่ะ กีบที่2แล้วนะคะ หมุนมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะจับไปทางด้านหลัง แบบนี้นะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นเราก็พับไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงนะ จะได้แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ ริบบิ้นจับไปทางด้านหลังนะคะ ปลายริบบิ้นพับลงไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วสอดค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วเราก็จะดูว่ามุมไหนเสมอกันไหมนะ ถ้าตอนนี้เราดูแล้วว่าโอเคเสมอกันเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการตัดปลายริบบิ้นนะคะเราจะตัดให้เสมอกับกีบตรงนี้เขาเลยค่ะ แบบนี้นะเราจะตัดให้เสมอเลย ตอนนี้เราได้นะคะเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบซ้อนนะคะ แบบนี้นะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย แบบนี้ค่ะ เห็นไหมสวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ